พี่เป็นคนที่กินกาแฟดื่มกาแฟเนี่ยวันหนึ่ง เต็มที่ถึง 6-7 แก้วนะแต่มันก็เยอะเกินไปอะไรที่มันเยอะเกินไปมันไม่ใช่เรื่องดีเราก็ต้องพยายามที่จะลดแล้วก็ต้องหาอะไรที่มันเพียงพอทานเข้าไปแล้วมีความรู้สึกว่าเรา fresh เราทำงานได้
ค่ะ
ตั้งแต่เจอ Dee Coffee เนี่ยพี่ก็ลดกาแฟลงไปได้เยอะมาก
ค่ะ
เบื่อร้อนก็กินเย็นได้ชงได้เหมือนกันเลยแล้วก็ลดลงมาเหลือกินวันประมาณ4แก้วเพราะว่าใน Dee Coffee นอกจากจะมีกาแฟที่หอมละมุนมีซูคราโรสมีน้ำมันรำข้าวแล้วในนี้ยังมีคอลลาเจนคอลลาเจนก็แน่นอนผิวพรรณผมข้อกระดูกครบหมดการบริโภคกาแฟเข้าไปเยอะๆบางทีใจมันสั่นตัวเนี้ย4แก้วไปแล้วผมไม่รู้สึกอะไรเลยกับหัวใจแล้วเคยเอาให้เพื่อนที่ทานกาแฟไม่ได้เลยเป็นกาแฟอ่อนสุดเติมน้ำลงไปกินแป๊บเดียวครึ่งแก้วก็ใจสั่นละเขากิน Dee Coffee ไม่มีผลอะไรเลยปัจจุบันนี้กินวันละซองเพราะเขารู้สึกกระปรี้กระเปร่าการดื่มกาแฟแล้วร่างกายเขาเริ่มรับคาเฟอีนได้แล้ว
ซึ่งเป็นปริมาณคาเฟอีนที่กำลังพอดีกับการใช้ชีวิต
เราคำนวณมาให้เรียบร้อยแล้วจริงๆวันละ2ซองนี่สบายๆอยู่ไม่ได้แนะนำให้ทานเยอะนะครับ
ค่ะ
ลดได้ก็ลดครับกาแฟผมพูดตรงๆนะครับว่ากาแฟเนี่ยมันเป็นตัวหนึ่งที่มันมีคุณค่าทางโภชนาการเหมือนกันไม่ใช่ไม่มีเลยแต่ต้องใช้ในปริมาณที่ถูกต้องครับ
เห็นว่าพี่นีโน่เคยมีปัญหาเรื่องเกาต์ข้อเข่าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ อันนี้มันก็เป็นโรคประจำตัวของพี่มานานแล้ว เกาต์เนี่ยมันเกิดจากการบริโภคแล้วก็เป็นกรรมพันธุ์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ก็เกิดจากกรดยูริกแอซิดมากเกินไป ขณะที่เราทาน Dee Coffee คือเมื่อก่อนเนี่ยพอเข่าเราหายบวมหายอะไรเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีปัญหาเรื่องกรอกแครกเอาพูดง่ายๆคอลลาเจนมันหายไปมันก็หาคอลลาเจนมาเสริมเท่านั้นเอง ประกอบกันกับใน Dee Coffee อย่างที่บอกว่ามีสารสกัดดีๆถึง 35 ชนิดเนี่ยตัวที่ไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของเราทำให้มันปรับสภาพหลายๆอย่างที่ดีขึ้น คือเขาไปรวมตัวกันผลักดันอะไรบางอย่างอย่างที่ผมบอกว่าอย่างกาแฟผมก็กินน้อยลง เพราะผมมีความรู้สึกว่า fresh ผมตื่นตัว
ค่ะ
อย่างที่เราเคยเป็นนักรักบี้นะครับแล้วมันเคยทำได้แล้วก็ทำไม่ได้เป็นระยะเวลาหลายสิบปีจนมีอยู่วันหนึ่งหลังจากที่เราดื่ม Dee Coffee ดูแลร่างกายของเราให้ดีอยากลองว่ายังทำได้อยู่ไหม
ว้า
ปรากฏว่ามันกลับมาทำได้ก็เลยดีใจอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูว่าทำท่าไหนมันเป็นท่าวอร์มด้วยซ้ำไปครับ
ค่ะ
ก็จำอย่างเงี้ยครับ
หุย
แต่อย่างเงี้ยครับ เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็เป็นอะไรที่เราก็แปลกใจเหมือนกันจะบอกว่าเพราะอะไรก็ตอบไม่ได้แต่ Dee Coffee เป็นส่วนหนึ่งที่ผมทานอยู่ทุกวัน
แล้วมาอีกหนึ่งเรื่องมาตรฐานการผลิตก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆเลย
ผลิตภัณฑ์ของเราสะอาดปลอดภัยแน่นอนครับเราผลิตโดยโรงงานที่ได้รับมาตรฐานได้รับรองระบบ GMP HACCP มีแลบควบคุมทุกขั้นตอนจริงๆล่าสุดนะครับมีฮาลาลแล้ว
อันนี้นะคุณผู้ชมจากความรู้สึกของยุ้ยนะ1หอมกาแฟอาราบิก้ามากๆหอมเหมือนเข้าร้านกาแฟเกรดพรีเมียมเหมือนที่พี่นีโน่บอกเลยนะคะแล้วพอกินเข้าไปรสชาติไม่หวานแหลมมากค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะสิ่งที่ยุ้ยชอบเลยถึงจะมีสารสกัดอยู่ในนี้ถึง35ชนิดแต่ยุ้ยยังไม่ได้กลิ่นหรือว่ารสขมหรือว่ารสกลิ่นเฉพาะของสมุนไพรใดๆเลยค่ะพี่นีโน่
ผมกินอยู่เกือบ 6-7 เดือนนะครับ Dee Coffee ก่อนที่จะเป็นกล่องมาพูดคุยกันอย่างเงี้ย
แล้วไม่ได้กินแค่ร้อนๆแบบในมือยุ้ยด้วย
ผมชอบกิน Dee Coffee ผสมน้ำแข็งเย็นเวลาไปกองถ่ายอะไรเงี้ยผมจะผสมใส่กระบอกผมไว้แล้วก็ดื่มผมไม่ต้องดื่มเครื่องดื่มชูกำลังเลยนะผมกินตัวเนี้ยเพราะมันอยู่ผมตื่นสบายแล้วก็หลับผมชอบที่สุดคือตอนหลับไม่ทรมานหลับสนิทครับ
สารสกัดหลักๆถ้ายุ้ยอ่านนะไม่น่าจะเวลาพอเพราะว่าสารสกัดแบบเต็มหน้าเลยอะเต็มกล่องข้างหลังเลย
เอาอย่างนี้สารสกัดหลักๆนะรังนกไม่ใช่ใส่รังนกลงไปนะสกัดรังนกให้แล้วนะ acerola cherry อย่างเงี้ยรู้อยู่แล้วว่าเบอร์รี่เนี่ยมีส่วนสำคัญต่อสุขภาพร่างกายของมนุษย์เราเยอะมาก
เสริมสร้างภูมิต้านทาน
ใช่เห็ดหลินจือรักษาสมดุลให้ร่างกายคอลลาเจนไตรเปปไทด์จากญี่ปุ่นยังมีถั่งเช่าด้วยนะครับผมเองก็ทำงานมานานมากแล้วนะในวงการนี้เอาเป็นว่า30 ปี up ไม่ออกมาพูดอะไรง่ายๆหรอกให้ใครถ้าผมไม่ทานจริงแล้วถ้าไม่ดีจริงผมก็ไม่กล้าพูดเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมการันตีผลิตภัณฑ์ Dee Coffee ผมยืนยันว่าผมทานจริงแล้วก็ดีสำหรับผมก็เลยมาแนะนำให้ ท่านผู้ชมทางบ้านครับ กาแฟเพื่อสุขภาพ Dee Coffee กล่องละ 10 ซอง วันนี้ซื้อ 3 กล่องแถมฟรีอีก 3 กล่อง และพิเศษสุดๆสำหรับท่านที่โทรสั่งซื้อเข้ามาทันทีในตอนนี้ รับเพิ่มไปอีก 5 ซอง รวมทั้งหมด 65 ซอง ปกติราคา 4,485 บาท โปรโมชั่นเฉพาะคุณผู้ชม Happy ทั้งหมดนี้ 65 ซอง ราคาเพียง 1,290 บาทเท่านั้น เฉลี่ยเพียงซองละ 19 บาทกว่าๆโทรสั่งซื้อกันเลยนะครับที่ 02 113 2222 ย้ำ 02 113 2222 หรือสั่งผ่าน Line @happy_shopping ก็ได้นะครับ ฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งอย่าลืมตรวจเช็คสุขภาพร่างกายครับถึงแม้ว่าภายนอกไม่มีอาการไม่มีอะไรแต่ถ้าเช็คร่างกายได้ปีละ1 ครั้งอย่างน้อยนะครับ รับรอง อยู่ได้อีกยาว
อืม
และที่แน่ๆผมก็ยังยืนยันนะครับในส่วนที่ผมใช้จริงรับประทานจริงเลือก
ค่ะ
Dee Coffee ให้เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยดูแลสุขภาพคุณดีกว่าครับ
ขอบคุณพี่นีโน่ด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมครับ
ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ